สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเจ้า City นะครับคันนี้เพิ่งได้เข้ามาเมื่อคืนนี้ ภายนอกสีไม่ค่อยสวยนะครับคันนี้ ฝากระโปรง มีร่อนนะครับ แล้วก็ไฟหน้ามีแตก นี่นะครับ จุดนี้ อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงได้หมด 4 บาน หลังคาไม่มีผุ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เพิ่งรับเข้ามา ลูกโป่งล้อก็เริ่มมีสนิมกินบ้างนะครับ ขอบถัง ภายในไม่มีพรม ของเก่าหรือพรมออก เบาะก็ พอดูได้นะครับ ไม่สกปรก เป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้แอร์เย็นครับ มีตำหนิแผงประตู ไม่สวย ทั้งซ้ายและขวาเลย ใต้พื้นไม่ผุนะครับ แล้วก็ เลขไมล์จะอยู่ที่ 400,000 กว่านะครับ เอกสารชุดโอนมีมาหมดนะครับ มีมาครบเลย ภาษี67 เดือน กุมภาพันธ์ อันนี้เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดนะครับ ก็จะลงขายแล้ว 20,000 บาทนะครับ เครื่องยนต์ เครื่องเกียร์ เครื่องยนต์เดี๋ยวรอ เหมือนมีหัวเทียนน่าจะบอด1เส้นนะครับและหนึ่งหัว เดี๋ยวแก้ไขเสร็จก็ล้างนะครับ ล้างเดี๋ยวจะลงขาย ก็ท่านใดนะครับ ที่อยากได้รถ ราคาถูกๆนะครับ พอใช้งาน ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ แต่ตอนนี้ เก็บงานเสร็จลงขายเลยครับ ถูกใจก็ โทรเข้ามาครับ พูดคุยกันดู เปิดให้ดู ท่อลั่น ฟันขาวไม่มีไหลนะ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ โทรเบอร์โทรศัพท์ 0871882272 นะครับ เข้ามาดูรถได้ที่ อำเภอท่าตะเกียบนะครับ ฉะเชิงเทรา นี่เครื่องยนต์ ไหนดูไอระบายกันหน่อยสิ น่าจะสูบนี้นะมีปัญหา อ๋อสูบนี้ นิ่งเลย น่าจะเป็นสูบนี้นะครับน่าจะบอด ก็เดี๋ยวแก้ไขนะครับแก้ไขเสร็จแล้วลงขายเลยสนใจก็ยังไงโทรมาติดต่อสอบถามก็ได้นะครับ 0871882272 นะครับ แล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับมีรถเก่า รถซากอุบัติเหตุนะครับมาแลกตีเทิร์นกันได้เนาะคันนี้ภาษี67สีก็ไม่น่าเกลียดเดี๋ยวล้าง ปัดขัดเงาใหม่น่าจะดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับเครื่องดีแอร์เย็นขับใช้งานนะครับคุ้มๆราคามอไซค์ คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบเจอกันใหม่มีรถคันไหนเข้ามา เดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับสวัสดีครับ